สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล เมนูเผ็ดร้อนที่ใครๆก็ต้องชอบทานกันค่ะ วันนี้เจ๊ขอมาแจกสูตรทำทานที่บ้านกันสักหน่อย จะไปหาซื้อทานก็แพงนี่เลยค่ะทำทานเองซะเลย ใครพร้อมแล้วไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหมึกที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นส่วนตาออกค่ะ หั่นออกให้หมด หั่นต่อให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลยนะคะ หั่นจนหมดดีแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำมัน จากนั้นรอให้น้ำเดือดดี ต่อไปเราก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มให้นิ่มดีเลยค่ะ ค่อยๆต้มให้เส้นของเราเนี่ยนิ่มดีเลยนะคะ คอยให้เส้นของเราเนี่ยโดนความร้อนจนทั่วกันทั้งเส้นดีเลย เมื่อเส้นสุกดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม พริกแดงจินดาโขลก เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดของเรานี้ให้เข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆจนหอมดี จากนั้นตามด้วยกุ้งที่แกะไว้ หมึกที่หั่นไว้ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยสุกดีเลยเมื่อกุ้งและหมึกสุกดีแล้วใส่ข้าวโพดอ่อน พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบดีแล้วไปค่ะ ผัดต่อได้เลย ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ น่าทานสุดๆ ต่อไปใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาวตามด้วยใบกระเพราลงไปเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมครบแล้วก็ไปค่ะ ผัดต่ออีกครั้งให้เข้ากันดีเลย กลิ่นคือหอมมาก น่าทานสุดๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ไปค่ะ เมื่อผัดจนเข้ากันดีแล้วนำเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล เมนูนี้เจแนะนำเลยค่ะ รับรองว่าเผ็ดร้อนมาก น่าทานสุดอะไรสุด แถมยังมีความเนื้อเด้งของกุ้งหมึกหนึบๆคือดีไม่ไหวแล้ว เอาละค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรทานวันนี้ ก็แชร์สูตรเจไว้ก่อนแล้วค่อยทำตามนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ